สวัสดีครับ พ่อกับพญาเดือหัวขาวอยู่ด้วยครับมือนี้ ออกมาทงมาหน้าครับ จะมาปลูกต้นไม้ครับ ต้นไม้น้ำคันแท้ครับเป็น เขาเอิ้นว่าปลูก คันนาทองคำครับบ้านเฮากะคันแท้ทองคำ ไปยังคือว่าคันแท้ทองคำ ปลูกกกไม้ให้ลูกให้หลานเพื่ออนาคตครับมูลค่ามันจะหลายกว่าทองคำ มือนี้ กะ แดดบ่ ออกปานใดครับแดดบ่จัดปานใดครับอยู่หน้า ต้นไม้ที่จะปลูกกะ ประมาณจัก100 กว่าต้นอยู่ครับ มี ส่วนมากจะเป็นประดู่กับพยุงครับ สองอัน ประดู่ พยุงสลับกันไป มีแค่หน้าผมครับเนี่ย อันนี้แค่หน้า ปลูกกินดอกกินใบปลูกกินดอกครับ ใบเป็นปุ๋ย แต่ปลูกนี่แหละครับ พอดีเมื่อคืนนี่ฝนตกครับ ฝนตกตื่นยามมื้อเช้ามาก็เลยแดดบ่จัดครับ แดดบ่นี่ปานใด มีของเก่าปลูกไว้ก็มีอยู่ครับว่าถ้าปลูกไว้เพราะ บ่กี่ต้นเองครับ ปลูกใหม่ผมปลูกแบบ ปลูกทิ้งไปเลยครับหนาแล้งค่อยมาหดน้ำมัน ให้มันเป็นธรรมชาติมันครับ ซอยเหลือตัวเองมันจะได้แข็งแรง ก็ปลูกอยู่หน้านี่แหละครับเบิ่งบรรยากาศหน้าครับ เขากำลังเขียวเลยครับ เมื่อคืนฝนตกครับ ตกแห้งเติบครับเมื่อคืน อันนี้ต้นเก่าผมครับนี่อาจจะต้นยางหน้าครับ ยางหน้าผมรอดต้นเดียวของเก่า เอาต้นใหม่ไปย้ายปลูกครับ มีทั้งพยุงมีทั้งประดู่มีทั้งแค่หน้า ปลูกแบบผสมกันไปเลยครับ ปลูกแบบธรรมชาติเลยครับ บ่ต้องดูแลมันยังหลาย ต้นไม้มันจะได้แข็งแรงครับ บ่ต้องประคบประหงมหลายครับ ก็มีมองนี้ ผมจะใส่ แค่หน้าสองต้นติดกันครับ บรรยากาศดีครับมื้อนี้บ่ฮ้อนครับบ่ฮ้อน ต้นนี้ปลูกแต่ปีกายนี่ครับ รอด อันนี้ก็ปลูกแต่ปีกายครับรอด ตัวได้บ่รอดก็ลงแท่นครับ โอ้ ดีครับปีนี้อากาศดี บ่ฮ้อนครับบ่ฮ้อน ต้นกฐินครับของเก่า หม่องใดมีต้นไม้อยู่แล้วฮะก็บ่ต้องไปแซมมันครับ ผมจะปลูกห่างกันประมาณสัก2 เมตร2 เมตรครึ่งครับแล้วแต่ระยะเพื่อว่ามันใหญ่ขึ้นมากะต้นใด มันแข็งแรงก็ปล่อยมันไปให้มันใหญ่ต้นใดบ่แข็งแรงก็ใหญ่จักหน่อยก็ ตัดมันไปเฮ็ดประโยชน์ครับจะปลูกไหม ต้นนี้สิปลูก แทนต้นเก่าครับต้นเก่ามันตาย ต้นเก่าตายปลูกแทน โอ้ยมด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  เอ้ยมดมดมดแดงไฟ เอ้ย โอ้ยมดแดงไฟครับมดแดงไฟถุงเก่า ต้องห่มหญ้าหลายๆครับบาด อันนี้ก็ปลูกแทนต้นเก่าครับต้นเก่าตายไปแล้ว รอดยากแต่กะ ปลูกปีที่แล้ว100 ต้น รอดประมาณจัก70ครับ รอดย้อนห่มเฟืองห่มหญ้านี่แหละครับ บ่ห่มเฟืองบ่ห่มหญ้าบ่รอด เดี๋ยวจะตัดออก มื้อนี้ได้น้องทรายมาซอยครับ ข้าสันบัวแล้ว100 กว่าต้น อ่ะเอาบ๊ายบาย
บ๊ายบายมาปลูกต้นไม้น้ำกันครับ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนแดด
อ่อนแห้งเอ้า
ร้อย ประมาณ120 ต้นครับคันบ่ได้น้องทรายมาซอยบ่แล้วมื้อนี้ ตอนนี้บ่าย 2ละ ใกล้แล้วล่ะครับ ภารกิจปานปลูกต้นไม้120 ต้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ย ฮ้อนครับ นี่ขนาดแดดอ่อนๆ แดดมื้อนี่แดดบ่จัดพระอาทิตย์บ่จัด ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 3ครับ ปลูกแต่เช้าครับ120 ต้นปลูก2 คนกับน้องชายครับ คันบ่มีน้องชายมาซอยนี่ก็แม่นบ่แล้วครับ ภารกิจครับภารกิจนี่ครับ ปลูกเพื่อลูกเพื่อหลานครับ คันนาทองคำ อีก10 ปี 20 ปี อันนี้ พยุงครับพยุง ครับ สำหรับ ภารกิจการปลูกต้นไม้120ต้นมื้อนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ด้วย ลงด้วยความเมื่อยแอแล ใครเนี่ยครับมื้อนี้แดดบ่จัดปานใด ถึงแดดบ่จัดก็แต่ก็ร้อนครับร้อนเอ้า มากินข้าวอยู่ทงอยู่ทาก็มีแห้งครับบ่ได้คิดหยังหลาย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณ หลายๆเด้อครับที่ เขามาชมมาเบิ่งกัน สำหรับพ่อใหญ่เด๋อหัวขาว ก็ขอบคุณสมาชิก FC ทั้งหลายครับที่ให้กำลังใจให้หยังก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อครับแล้วก็ คนที่ใช้มือถือก็กดมองปุ่มติดตามสีแดงๆตัวบักใหญ่ๆเลยครับผม เป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่เด้อเฮ็ดคลิปในทงในหน้าให้เบิ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เบิ่งทงหน้าครับ เสียงกบเสียงเขียดแอ๊กแอ๊กจุฝุ่นครับ ต้นยางหน้าครับ ปลูกปีไก่ ในซ้ำนี่ละ อันนี้ก็ต้นซักครับปลูกปีไก่